สถานีนี้ที่รัก โดย ทิพย์ทิวา บทที่สิบสอง คนละทาง สวัสดีค่ะ ดอกเตอร์กฤษ วันนี้ฉันมีน้ำส้มเย็นๆ คุณจะรับไหมคะ เสียงทักทายของหุ่นยนต์วิไลดังขึ้น เมื่อประตูห้องเปิด ขวัญบงกชหันไปมองด้วยความเคยชิน ก่อนจะละสายตากลับมายังงานตรงหน้า ขอน้ำส้มให้ฉันหนึ่งแก้ว วิไล ตอบเสร็จ เขาก็ดูพัฒนาการของหุ่นยนต์ขณะที่กำลังเอาน้ำมาเสิร์ฟ น้ำส้มหนึ่งแก้วสำหรับด็อกเตอร์กฤษ เสียงหุ่นยนต์ดังขึ้น ขอบใจมาก วิไล เธอเก่งมากขึ้นทุกวัน เขาว่าพลางเอี้ยวตัวไปรับน้ำส้มจากหุ่นยนต์วิไล เธอเก่งมากคือคำชม คุณก็เป็นผู้ชายที่ดูดีมาก เชื่อฉันเถอะ ภารกิจของวิไลสำเร็จแล้ว เจ้าหุ่นยนต์กลับไปยืนที่ประจำแล้วสงบนิ่ง เขามองหุ่นยนต์แม่บ้านนิดนึง แล้วเดินมายืนข้างหลังผู้ช่วยสาว ที่กำลังก้มหน้าก้มตาทำงานก่อนจะเอ่ยว่า ขอบคุณที่ช่วยตัดคำว่าศาสตราจารย์ออกไปให้ผม แล้วทำไมยังเหลือคำว่าด็อกเตอร์อยู่อีก เขาเอ่ยถามคนที่นั่งอยู่ ฉันคิดว่าคุณควรจะมีคำนี้เหลืออยู่บ้าง เพราะชื่อคุณมันสั้นเกินไป ฉันไม่ชิน หญิงสาวตอบ ก็ตามใจ ผมแค่จะมาบอกให้คุณเตรียมตัว วันนี้ผมจะพาคุณเข้าห้องประชุมด้วย เขาว่าเสียงเนิบ พลางจิบน้ำส้มไปด้วย เข้าห้องประชุม ประชุมเรื่องอะไรหรือคะ เรื่องโครงการของเราที่จะนำเสนอในที่ประชุมของงบประมาณจากมหาวิทยาลัย ในการทำอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ โดยการผลิตหุ่นยนต์วิไลเพื่อจำหน่าย และโครงการวิจัยหุ่นยนต์ละไม ซึ่งต้องใช้งบประมาณค่อนข้างมากในการวิจัย แต่ผมไม่อยากให้คุณตั้งความหวังกับมันมาก แล้วฉันต้องทำอะไรบ้างคะ คุณก็แค่เตรียมหุ่นยนต์ให้พร้อม แสดงให้เขาดูการทำงานของวิไลในส่วนที่สามารถทำได้ ส่วนผมก็นำเสนอข้อมูลด้านการลงทุนและรายละเอียดต่างๆ เออ ฉัน หญิงสาวเอ่ยเสียงตะกุกตะกัก ชายหนุ่มจึงเอ่ยให้กำลังใจ ไม่ต้องตื่นเต้น คุณทำตามที่ผมสั่ง และให้จำไว้ว่า ผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับมัน แค่อยากรู้ความคิดเห็นของผู้เข้าร่วมประชุมเท่านั้น แต่ถ้าสำเร็จก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรา ค่ะ แต่ฉันก็หวังว่าจะให้มันสำเร็จและจะทำทุกอย่างสุดความสามารถ หญิงสาวกล่าว ขอบคุณมาก งั้นคุณก็เตรียมตัวเถอะ ผมจะออกไปดูห้องประชุมก่อนแล้วจะพาเจ้าหน้าที่มาช่วยพาหุ่นยนต์ออกไปติดตั้งด้วย ค่ะ หญิงสาวรับคำสั้นๆ ก่อนจะเดินเข้าไปหาวิไล วิไลจ๋า อย่าดื้อนะ ถ้าขวัญสั่งอะไร วิไลต้องทำตามนะจ๊ะ รับคำสั่งขวัญ วิไลไม่ใช่เด็กๆ เสียงจากการสุ่มคำพูดของวิไลดังขึ้น คนที่คิดคำพูดประโยคนี้ให้วิไลยิ้มแย้ แต่คนที่ยืนฟังอยู่ยิ้มขำ เพราะตั้งแต่เธอเริ่มเข้ามาทำงาน เขาก็เปิดโอกาสให้ขวัญบงกชสอนทุกอย่างให้กับวิไลโดยอิสระ เพื่อให้หุ่นยนต์มีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ได้ดีขึ้น ซึ่งขวัญบงกชทำได้ดีทีเดียว ไม่ว่าจะเพิ่มคำสั่งใหม่ๆ ใส่ข้อมูลที่หุ่นยนต์ควรรู้อีกมากมาย ซึ่งเธอช่วยเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ จนทำให้หุ่นยนต์มีความสามารถคล้ายมนุษย์ยิ่งขึ้น คุณจัดการกับวิไลไปก่อน เดี๋ยวผมมารับ เขาว่าแล้วก็เดินดุ่มออกไปจากห้อง โดยมีวิไลเคลื่อนตัวไปส่งเจ้านายตามที่โปรแกรมไว้เช่นเคย ขวัญบงกชยืนอยู่ที่เดิม จนกระทั่งหุ่นยนต์วิไลบอกลาเจ้านายแล้วเคลื่อนตัวกลับมา ในห้องประชุมใหญ่ของมหาวิทยาลัย ขวัญบงกชยืนอยู่กับหุ่นยนต์วิไล โดยที่มีคณะกรรมการฝ่ายบริหารของมหาวิทยาลัยจับตามองเธอกับหุ่นยนต์สาวด้วยสายตาแปลกๆ กฤษได้แนะนำให้ทุกคนรู้จักเธอ ในนามของผู้ช่วยคนใหม่ ก่อนจะลุกขึ้นยืนเพื่ออธิบายโครงการของเขาให้กับผู้บริหารทุกคนที่มีส่วนในการตัดสินใจ เขาเปิดเครื่องฉาย แอล ซี ดี โปรเจคเตอร์ เพื่อแสดงผลงานในจอคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่นำมาด้วย เปิดให้ดูวิธีการทำงานของหุ่นยนต์ บางครั้งก็ให้ขวัญบงกชช่วยสาธิตการใช้งานหุ่นยนต์วิไลให้ดู ซึ่งก็สร้างความสนใจให้กับผู้ร่วมประชุมพอสมควร เขาจึงอธิบายแผนการในการดำเนินโครงการต่างๆ และแจ้งจำนวนเงินงบประมาณก้อนใหญ่พอสมควร ซึ่งเขามั่นใจว่าทางมหาวิทยาลัยมีมากพอที่จะนำมาลงทุนได้ เพื่อให้การดำเนินงานตามแผนทั้งแผนระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาวสำเร็จลง โดยที่บุคคลเหล่านั้นได้แต่ฟังและพยักหน้ารับเหมือนเข้าใจ โดยไม่มีการถามอะไรระหว่างนั้น ทั้งหมดปล่อยให้เขาอธิบาย จนกระทั่งสรุปว่า ในเวลานี้ ผมเห็นว่า มหาวิทยาลัยมีเงินจำนวนหนึ่ง ซึ่งน่าจะมากพอสำหรับการลงทุนในโครงการนี้ เพื่อนักศึกษาของเรามีงานรองรับเมื่อเขาเรียนจบ และประเทศเราจะได้มีบริษัทผลิตหุ่นยนต์เป็นของตัวเอง เป็นการสร้างชื่อเสียงทางด้านเทคโนโลยีของเมืองไทย ว่าคนของเราก็มีความเก่งและล้ำหน้าไม่แพ้ชาติอื่น เขากวาดตามองทุกคนที่ปล่อยให้เขาพูดจนจบ โดยไม่แสดงท่าทีอะไร จนมีผู้บริหารท่านหนึ่งเอ่ยขึ้นว่า โครงการของคุณน่าสนใจก็จริง แต่เราเป็นสถานศึกษา เรามีความชำนาญเพียงการสอนและบริหารการศึกษาเท่านั้น โครงการของคุณมันต้องใช้ระยะเวลานานเกินไปกว่าที่เราจะเห็นผลกำไร ในที่สุดก็จบลงที่คำว่าผลกำไร ศาสตราจารย์นึกเยาะในใจ แต่ก็เผยยิ้มอย่างสุภาพ แล้วกล่าวว่า เราชำนาญการสอนและการบริหารการศึกษา ก็หมายความว่า เราก็มีผู้เชี่ยวชาญอยู่ในมือแทบทุกสาขาอาชีพอยู่แล้ว ทำไมไม่ให้นักศึกษาทุกสาขาอาชีพที่เราสอน รวมทั้งคณะครูอาจารย์ มาคิดด้านการบริหารจัดการร่วมกันล่ะครับ เป็นการสร้างงานและสร้างประสบการณ์ให้นักศึกษาด้วย เขากล่าว รองศาสตราจารย์ท่านหนึ่งยกมือขึ้น มันไม่มีอะไรง่ายอย่างที่คุณคิดเสมอไปหรอกนะท่านศาสตราจารย์ คุณอาจจะประสบความสำเร็จในการเรียนตั้งแต่อายุยังน้อย จึงได้เลื่อนตำแหน่งงานเร็วกว่าคนอื่น ก็เลยไม่เข้าใจว่าการทำงานกับคนจริงๆ มันมีข้อจำกัดมากมาย แล้วยิ่งเป็นคนไทยอีก ใครจะมาเชื่อถือ หรือสั่งซื้อหุ่นยนต์นั่น เขาไปซื้อจากญี่ปุ่นหรือเยอรมันที่วิทยาการด้านเทคโนโลยีก้าวไกลกว่าไม่ดีกว่าหรือ คุณอาจจะอยู่กับหุ่นยนต์จนคิดอ่านอะไรเหมือนหุ่นยนต์ไปแล้ว ผมอยากให้คุณออกมาอยู่กับโลกความจริงบ้าง คนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นหุ่นยนต์ กัดฟันกรอด ครับ ผมอยู่กับหุ่นยนต์มา ยี่สิบสาม ปี ผมพยายามผลิตเหล็กให้มีชีวิตเหมือนคน แต่ผมถามหน่อยเถอะครับว่า ปัจจุบันนี้ใครกันแน่ที่กำลังสร้างหุ่นยนต์เดินเกลื่อนมหาวิทยาลัย คุณหรือผม และใครควรจะออกมาอยู่ในโลกความจริงเสียที เสียงของเขากล้าวขึ้น คนที่อยู่ในห้องประชุมเริ่มรู้สึกถึงความขัดแย้งที่กำลังจะเริ่มต้น กฤษหยุดก้าวร้าวและขอโทษท่านรองศาสตราจารย์ดนัยเดี๋ยวนี้ คุณหญิงสมสุภาซึ่งอยู่ในที่ประชุมกล่าวเตือนบุตรชาย ผมจะหยุดก้าวร้าวครับคุณแม่ แต่ผมไม่จำเป็นต้องขอโทษในเมื่อผมพูดในสิ่งที่เป็นจริง ทุกคนดูสิครับ มองลงไปข้างล่าง เขาชี้ผ่านบานกระจกใส ซึ่งมีนักศึกษาจำนวนมากอยู่บริเวณนั้น นักศึกษาพวกนั้นกำลังจะเข้าสอบ เขาท่องหนังสือเหมือนหุ่นยนต์ พยายามใส่ความจำในตำราลงไปในสมองของเขา เหมือนกับตอนที่ผมป้อนข้อมูลให้กับหุ่นยนต์วิไล พวกเขาท่อง ท่อง แล้วก็ท่อง พอสอบเสร็จพวกเขาก็ลืม นำความรู้ไปใช้งานต่อได้สักกี่เปอร์เซ็นต์กัน ถามหน่อยว่า นี่เป็นการเรียนการสอนที่ประสบความสำเร็จหรือครับ เขากวาดตามองคนทั้งห้อง ซึ่งล้วนแต่เงียบกริบ ที่ไหนที่ไหนเขาก็สอนกันแบบนี้ ลูกหยุดคิดหยุดพูดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้หน่อยเลย ผู้เป็นมารดาแย้งขึ้นอีกครั้ง เป็นไปได้สิครับ ถ้าทุกคนได้ลองทำ แต่นี่ยังไม่ได้ลอง สมองกลับปิดการรับรู้ทั้งหมด คิดแต่สิ่งเดิมๆ ทำแต่สิ่งเดิมๆ คิดแต่ว่าคนไทยทำไม่ได้ และเมื่อไหร่เราจะนำหน้าคนอื่นได้ ผมก็ทำให้เห็นมาหลายครั้งแล้วว่า นักศึกษาของเราแข่งขันชนะประเทศญี่ปุ่นและเยอรมัน พวกเขายังไม่เก่งพอที่เราจะลงทุนอีกหรือครับ หรือทุกคนอยากให้ผมบอกว่า อาจารย์และผู้บริหารแต่ละคนในที่นี้ควรปรับปรุงอะไรบ้าง เพื่อจะให้มหาวิทยาลัยของเรามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ผมก็จะยอมเสียเวลาชี้แจงให้ทราบ กริด เสียงมารดาของเขาท้วงขึ้น เมื่อดูท่าทีแล้วว่า เขาอาจจะก้าวร้าวไปถึงผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้ ให้ลูกพูด คุณหญิง รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีรวัฒน์ วัชรเมธา ผู้เป็นบิดาของเขา ซึ่งเป็นประธานการประชุมในครั้งนี้เอ่ยขึ้น หลังจากนั่งฟังเงียบมานาน รองศาสตราจารย์ดนัยจึงว่าต่อ เอาเถอะครับคุณหญิง ผมไม่ถือ เพราะอยากรู้เหมือนกันว่าท่านศาสตราจารย์จะรู้อะไรบ้างนอกจากเรื่องหุ่นยนต์ คำพูดนั้นเปิดโอกาสให้ลาวาในอกของศาสตราจารย์หนุ่มที่กำลังพลุ่งพล่านปะทุขึ้นราวกับภูเขาไฟระเบิด โอเคครับ งั้นเริ่มจากคุณก่อนเลย ท่านรองศาสตราจารย์ดนัย ผมถามหน่อยว่า นักศึกษาของคุณอ่านหนังสือไม่ออกหรือครับ คุณถึงอ่านแต่ PowerPoint ให้เขาฟังตั้งแต่ต้นชั่วโมงจนจบชั่วโมงทุกวัน และผมขอถามอีกนิด ไฟล์ที่คุณใช้อ่านให้นักศึกษาฟัง คุณใช้มากี่ปีแล้วครับ เท่าที่ผมเห็นน่าจะใช้ซ้ำมาไม่น้อยกว่าสามปี คิดหาวิธีการสอนที่ดีกว่านี้หน่อยเถอะครับ หรืออย่างน้อย ถ้าทำอะไรไม่ได้เลย ก็ช่วยเปลี่ยน background PowerPoint ของคุณหน่อยก็ยังดี ส่วนคุณ ดอกเตอร์พิยดา คุณควรใช้ความรู้ที่คุณมีสอนนักศึกษาให้เข้าใจในห้องเรียน เพราะมหาวิทยาลัยจ่ายเงินค่าจ้างคุณเต็มจำนวนชั่วโมง ไม่ใช่มาเล่าชีวประวัติของคุณครึ่งชั่วโมง สอนครึ่งชั่วโมง จนต้องให้เด็กๆตามไปเรียนต่อในสถาบันติวของคุณถึงจะเรียนเข้าใจ หรือถ้าคุณจะใช้ที่นี่เป็นแค่สถานที่โปรโมทสถาบันติวของคุณ ก็โปรดบอกให้ผมเข้าใจด้วย ว่าผมเข้าใจผิดที่คิดว่าคุณเป็นครูบาอาจารย์ด้วยจิตวิญญาณ ส่วนคุณ ดอกเตอร์สุรชัย ถ้าจะใช้เส้นสายของตัวเองดึงลูกหลานเข้ามาทำงานที่นี่ ก็ควรตรวจสอบคุณสมบัติให้ดีสักหน่อย บอกลูกชายคุณด้วยว่าการใกล้ชิดนักศึกษาผู้หญิงมากเกินไป เป็นสิ่งไม่เหมาะสม และควรใช้เวลาในการสอนให้เต็มเวลา ไม่ใช่เอาไปใช้ในการทำงานส่วนตัว หรือพานักศึกษาสาวๆไปขับรถเล่น อ้อ ท่านรองศาสตราจารย์ชัยยะ มีอาจารย์ท่านหนึ่งในความรับผิดชอบของท่านที่ทำงานดี แต่ไม่ได้รับการโปรโมทมากว่าห้าปีแล้ว ท่านควรจะให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย เท่าที่ผมชี้แจงให้ทราบ ยังมีใครคิดว่าผมไม่รู้เรื่องอื่นนอกจากเรื่องหุ่นยนต์อีกหรือเปล่าครับ ทั้งห้องเงียบกริบ บรรดาคนที่เขาเอ่ยถึง หน้าซีดสลับเขียว ด้วยทั้งเสียหน้า ทั้งโกรธเคือง เขาหันไปยังประธานของที่ประชุม ขอบคุณท่านอธิการมากครับ ที่อนุญาตให้ผมได้พูด และขอบคุณผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านครับ ที่ให้โอกาสผมมาชี้แจงเรื่องโครงการนี้ในที่ประชุม ณ เวลานี้ผมได้คำตอบแล้วครับ ว่าผมจะไปหาผู้ร่วมทุนที่มีแนวความคิดเดียวกันกับผมด้วยตัวเอง ขอบคุณอีกครั้งครับ เขาโค้งคำนับให้กับที่ประชุม ขวัญ พาวิไลกลับ เขาหันมาเอ่ยเสียงเบาลง กับหญิงสาวที่ยืนตัวสั่นด้วยความตกใจกับกิริยาเกรี้ยวกราดของเขาอยู่หน้าห้อง หญิงสาวรีบใช้คำสั่งพาวิไลกลับไปยังห้องของคณบดี คณะวิศวะแมคคาทรอนิกส์ ซึ่งเจ้าของห้องก้าวยาวๆออกไปโดยไม่รอใคร เมื่อเข้าไปในห้อง เขาก็เดินผ่านโต๊ะทำงานไปยังห้องลับ โดยมีขวัญบงกชและหุ่นยนต์วิไลตามไปข้างหลัง ชายหนุ่มเดินไปทรุดนั่งบนโซฟาในส่วนห้องรับแขก ซึ่งใช้เป็นห้องทดลองสำหรับให้วิไลทำหน้าที่แม่บ้าน ซึ่งมีทั้งห้องครัว ห้องนอน และห้องรับแขก แบ่งโซนกันอยู่ในนั้น ขวัญบงกชมองผ่านบานกระจกใส ซึ่งกั้นแต่ละห้องเอาไว้ให้เป็นสัดส่วน แยกจากห้องทำงาน เธอเห็นเขานั่งนิ่งๆ เอนกายพิงพนักพิง และหลับตาลงด้วยความอ่อนล้า ซึ่งเธอเข้าใจดีว่าเขากำลังจัดการกับตัวเองให้สงบสติอารมณ์ที่กำลังเดือดพล่านจากการโดนสบประมาทในห้องประชุมก่อนหน้านี้ เธอจึงจัดการกับหุ่นยนต์สาวให้อยู่ประจำที่ และติดตั้งชุดคำสั่งที่ให้หุ่นยนต์ทำงานตามระบบเดิมอย่างที่เคยทำงานอยู่ในห้องนี้ เมื่อสำเร็จแล้ว จึงเดินไปยืนมองชายหนุ่มที่นั่งหลับตาอยู่บนโซฟา เธอเห็นเขาขบฟันแน่นจนสันกรามนูน ก็รู้ว่าอารมณ์ของเขายังไม่ผ่อนคลายนัก หญิงสาวทรุดลงนั่งข้างๆ แต่เขายังหลับตาไม่สนใจกับการยุบตัวลงของโซฟา เธอนั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง เขาจึงเอ่ยขึ้น ทั้งที่ยังหลับตาอยู่ ขอโทษที่ผมใจร้อนไปหน่อย เลยพังไม่เป็นท่า ไม่เป็นไรค่ะ แต่เมื่อกี้คุณว่าพวกเขาตรงๆไปแบบนั้น เออ ดิฉันกลัวว่า ชายหนุ่มยิ้มเยาะในหน้า ก่อนจะยันกายมานั่งตรง เอาข้อศอกด้านซ้ายวางบนที่วางแขน ผมเป็นคนชอบพูดตรงไปตรงมา อะไรถูกผิด ก็ว่ากันไปตามตัวบุคคล ผมไม่ชอบการว่ากล่าวลอยๆ ด่าแบบหว่านแห มันทำให้คนที่เขาไม่ได้มีความประพฤติแบบนั้นรู้สึกหวาดระแวง ว่าผมตำหนิเขาหรือเปล่า เขาอาจจะเก็บไปคิดแล้วไม่สบายใจ มันเป็นการสร้างความทุกข์กับเขาอย่างมหันต์ทีเดียวคุณรู้ไหม ส่วนคนที่มีพฤติกรรมไม่ดี บางทีกลับไม่รู้สึกตัวว่ากำลังโดนตำหนิก็เป็นได้ และผมเองถ้าทำผิดก็ชอบให้ตำหนิผมโดยตรง ยังดีกว่าให้ตะโกนด่าลอยๆ เพราะผมจะได้รู้ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับผม จะได้ปรับปรุงตัวเอง เป็นไง กลัวผมจะมีศัตรูเพิ่มขึ้นหรือไง เขาเลิกคิ้วถามในประโยคจบ เออ ค่ะ หญิงสาวยอมรับ เพราะเธอคิดว่าเขาตำหนิกันซึ่งซึ่งหน้าแบบนั้น เป็นการประกาศสงครามกันอย่างเปิดเผยเลยทีเดียว ไม่ต้องกลัวหรอก ต่อให้ผมไม่ตำหนิเขา พวกเขาก็วางตัวเป็นศัตรูกับผมอยู่แล้ว ยิ่งตำแหน่งผมขึ้นเร็วเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งต่อต้าน บ้างก็ว่าผมใช้เส้นสายพ่อแม่ทำให้ก้าวหน้าเร็ว หรืออะไรต่อมิอะไร เขาไม่รู้หรอกว่าผมต้องทำงานหนักแค่ไหน ให้ผลงานออกมาดีที่สุด เพื่อรักษาหน้าให้พ่อกับแม่ ไม่ให้คนเขาว่าเอาได้ ว่าลูกชายท่านไม่เอาไหน แล้วยังจะเอามาบริหารงานอีก มันเป็นความกดดันยิ่งกว่าสร้างหุ่นยนต์เป็นร้อยเท่า คุณเชื่อไหม ดังนั้นสู้ผมตำหนิเขาตรงๆไปสี่คน ผมก็ได้รู้ว่าผมมีศัตรูอยู่สี่คน ดีกว่าด่าลอยๆ แล้วสร้างศัตรูที่มองไม่เห็นขึ้นมาอีกเป็นสิบ หญิงสาวพยักหน้ารับ ค่ะ ดิฉันเข้าใจ ขอบคุณที่เข้าใจ แต่จริงๆแล้ว ผมก็รู้ว่าตัวเองใจร้อนเกินไป แทนที่จะได้เงินมาจ้างคุณทำงาน ผมกลับทำเสียเรื่องหมดเลย เขาถอนใจหนัก แต่คุณบอกว่า เรายังหาแหล่งทุนจากที่อื่นได้อยู่นี่คะ เธอเอ่ยปลอบใจ แต่ถ้าไม่ได้ ผมก็ทำให้คุณเสียเวลาเปล่าไปอีกคน ฉันเป็นคนขอมาทำงานกับคุณเอง แค่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับคุณ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตแล้ว เธอว่าอย่างที่คิด แต่ผมไม่อยากเสียคุณไป เออ ผมหมายถึง ผมไม่อยากเสียคนที่มีฝีมือ และมีแนวความคิดแบบเดียวกับผมไปอีกคน เพราะกว่าผมจะหาเจอ มันยาก ยากมากที่สุด น้ำเสียงนั้นเจือความเหงาอย่างประหลาด ยากที่ไหนกันคะ ที่ทำงานเก่าของฉัน ยังมีคนเก่งกว่าฉันอีกหลายคน แค่คุณเปิดรับสมัคร ก็คงมีคนแห่มาสมัครกันมากมาย เธอว่า ผมไม่เถียง คนเก่งมีอยู่รอบตัวผม แต่เขาเหล่านั้นไม่มีคุณสมบัติบางอย่างอย่างที่คุณมี นั่นคือความฝันที่จะทำในสิ่งที่รัก แม้จะยังมองไม่เห็นค่าตอบแทนก็ตาม แต่เอาเถอะ ผมจะพยายามให้ถึงที่สุด ให้โครงการของเราสำเร็จ แม้คนรอบข้างจะไม่มีใครเห็นด้วยก็ตาม ผมจะไม่ล้มเลิกมันเป็นครั้งที่สอง ผมขอสารภาพว่าโต๊ะเก้าอี้ที่ว่างอยู่ข้างๆคุณ เมื่อก่อนมีคนมาร่วมโครงการกับผม แต่ตอนนี้พวกเขาไปกันหมดแล้ว เพราะผมหมดทุนและยื้อพวกเขาไว้ไม่ไหว เธอมองเห็นความเจ็บปวดในดวงหน้าเคร่งขรึมนั่น มือใหญ่ของเขากำแน่นจนสั่นเกร็ง บ่งบอกว่าเขาคงผ่านการต่อสู้กับเรื่องนี้มานาน คุณจะว่าอะไรไหมคะ ถ้าฉันจะขอ เออ หญิงสาวกล่าวอย่างลังเล เขาหันหน้ามามองเธอเป็นครั้งแรก ขออะไรหรือ หืม เขาถามมีแววประหลาดใจในดวงตาแดงก่ำ เออ ถ้าฉันจะขออนุญาตจับมือคุณ เธอกล่าวอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวที่ขอจับมือเขาตรงๆ แต่เธอแค่อยากปลอบใจเท่านั้น เผื่อว่าฝ่ามือของเธอจะทำให้เขาสบายใจขึ้นมาบ้าง จับมือผม ชายหนุ่มเลิกคิ้วขึ้น ค่ะ เอาสิ ผมอนุญาต เขาตอบ แล้ววางมือไว้บนโซฟาข้างตัวเธอ ขวัญบงกชยื่นมือสั่นๆ มาวางไว้บนหลังมือของเขา ฉันอยากให้กำลังใจคุณค่ะ และยืนยันว่าจะก้าวช้าๆไปพร้อมกับคุณ จนกว่างานของเราจะสำเร็จ ถ้อยคำแสนธรรมดา กับมือเล็กนุ่มนิ่มของเธอ ทำให้ความระอุในใจของเขาลดอุณหภูมิลงอย่างไม่น่าเชื่อ ดวงหน้าเข้มอ่อนละมุน ในหัวใจชุ่มชื่น ราวกับได้รับน้ำฝนห่าใหญ่ เขานั่งนิ่งอยู่อย่างนั้น ซึมซับสัมผัสอ่อนโยนจากมือเล็กที่เริ่มจะขยับออก เดี๋ยวก่อน เขาท้วง หญิงสาววางมือของเธอไว้บนหลังมือของเขาอย่างเดิมก่อนจะเอ่ยถาม มีอะไรหรือคะ ผมอนุญาตให้คุณจับมือผม ได้นานเท่าที่คุณจะพอใจ และจะเก็บไว้เป็นความลับไม่บอกใคร ว่าคุณได้อังผม คนอนุญาตอมยิ้ม คนได้รับอนุญาตแก้มละเรื่อ เพราะถ้อยคำนั้น บอกให้เธอรู้ว่าเขายังไม่ต้องการให้เธอปล่อยมือในตอนนี้ จึงวางมือของเธอไว้อย่างนั้นต่อไป ส่วนตัวเขาเอนกายพิงโซฟา หลับตาพลิ้ม ด้วยดวงหน้าที่ผ่อนคลายลง เป็นยังไงบ้างคะ สถานีนี้ที่รักจบไปแล้ว สิบสอง บท ช่วงนี้พระเอกนางเอกเริ่มจะมีความหวานให้แก่กันแล้วนะคะ ใครที่สนใจนิยายเรื่องนี้อยากจะซื้อเล่มเก็บไว้ ที่ยังมีจำหน่ายนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่เพจทิพย์ทิวา แล้วก็สามารถดาวน์โหลดอีบุ๊กได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม ไฮเทค ดอท คอม นะคะ ใครที่ไม่สะดวกซื้อ เราก็มาฟังกันฟรีๆได้ที่นี่นะคะ ทิพย์จะอัพไฟล์ใหม่ให้ทุกวัน แล้วก็ใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนก็ให้กดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ จะได้รับข่าวสารต่างๆที่ทิพย์จะแจ้งให้ทราบเป็นระยะระยะนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามรับฟังและฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ